ปัจจุบันผมอายุ 30 ปี แล้วก็ตอนนี้มีครอบครัวแล้ว มีความรู้สึกอารมณ์ทางเพศ หรือว่าความต้องการทางเพศลดลงครับผม แล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นลางบอกเหตุอะไรหรือเปล่าว่าผมจะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ และมีวิธีการใดที่จะกลับมามีความรู้สึกหรือมีอารมณ์ทางเพศอีกครั้งครับผม
ขอบคุณครับอย่าเพิ่งลงครับผมขออนุญาตถามสักนิดครับคู่ ชีวิตที่อยู่ด้วยกันเริ่มบ่นหรือยังครับ
ยังครับผม
ไม่บ่นใช่ไหมครับแต่เรามีความรู้สึกว่าเราปฏิบัติการบางสิ่งบางอย่างต่อเธอน้อยกว่าเดิมไปหน่อยใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผมใช่ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็กลัวว่าจะเกิดปัญหาในอนาคตต่อไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับน้องๆครับถ้าเกิดคุณเริ่มแต่งงานใหม่ๆกับใครสักคนหนึ่งในปีแรกเนี่ยถ้าคุณมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันนั้นครั้งหนึ่งเนี่ยให้หาเม็ดถั่วเขียวนะครับ ครั้งหนึ่งเอาเม็ดถั่วเขียวเม็ดหนึ่งใส่ในขวดโหลนึกออกไหมครับมีครั้งหนึ่งก็ใส่เม็ดหนึ่งมีครั้งหนึ่งก็ใส่เม็ดพอครบปีนะครับ ครบปีหลังจาก1ปีผ่านไป คุณมีเพศสัมพันธ์กันครั้งหนึ่งคุณเอาออกมาเม็ดหนึ่ง คุณว่าหมดไหมครับภายใน1ปี จนหมดชีวิตนี่ยังไม่หมดเลยครับ นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือเขาเปรียบเปยไว้ว่าปีแรกข้าวใหม่ปลามันครับเขา เจอหน้ากันก็ปึ้มเลย นะครับครบ1ปีแล้วผู้ชายจะเริ่มนึกถึงอะไรเราต้องทำการงานมากขึ้นนะเพราะเราจะต้องมีลูกในอนาคตจริงไหมครับเราจะต้องมีหน้าที่การงานที่ดีอะไรต่างๆผู้หญิงก็จะต้องเป็นงานบ้านงานโน้นงานนี้อย่างนี้เรื่องอื่นมันเข้ามาในชีวิตมากขึ้นจริงไหมครับฉะนั้นเรื่องนี้มันก็จะน้อยลงไปโดยปกติของมันนั่นคือข้อแรก เรื่องที่สองก็คือเมื่อเราอายุมากขึ้นเราทำงานหนักมากขึ้นภาวะที่ทำงานหนักภาวะใช้สมองเยอะภาวะอะไรต่างๆเยอะเนี่ยมันจะกินพลังงานเราไปไหมครับ กินพลังงานเราไปเพราะเรามักจะนอนหลับได้น้อยลง ถูกไหมครับเราพักผ่อนได้น้อยกินอาหารไม่ถูกส่วนไม่ออกกำลังกายไม่เกิดอะไรต่างๆสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้ชายก็คือถ้าคุณนอนดึกคุณตื่นเช้าคุณทำงานหนักคุณไม่ได้พักผ่อนนะครับไม่ได้ออกกำลังกายกระบวนการในการสร้างฮอร์โมนเพศชายก็จะลดลงจริงไหมครับเมื่อการสร้างฮอร์โมนเพศชายลดลงนะครับการปฏิบัติการจะน้อยลงไหมครับ น้อยลงครับเพราะฉะนั้นนั่นก็เป็นเรื่องธรรมดาขณะเดียวกันเมื่อฮอร์โมนเพศชายคุณลดลงเนี่ยการกระตุ้นปลุกเร้าอารมณ์สิ่งเร้าอารมณ์จะต้องมากขึ้นไหมเพื่อที่จะได้ผลเท่าเดิม แต่คนที่อยู่ด้วยกันมันเร้ามากขึ้นหรือน้อยลงครับ นั่นก็เป็นเรื่องธรรมดาไม่ใช่ว่าไม่สวยไม่งามแต่มันชินซะแล้ว งั้นถ้าถามนี่ก็คือธรรมดาแต่จะเป็นปัญหาทำให้เกิดการหย่อนสมรรถภาพไหมเราคงเคยเรียนทฤษฎีตั้งแต่โบราณแล้วว่าของอะไรไม่ใช้ย่อม เสื่อมสลายไปเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่ค่อยได้ปฏิบัติการกับเธอเย็นๆอาบน้ำอาบท่าก็ปลุกมันตื่นขึ้นมาจับลูบๆคลำๆบ้างนะครับ เดี๋ยวถึงเวลาปฏิบัติการจริงๆปฏิบัติการไม่ได้นะครับ
รักคืออะไร